สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีภาวะเอ็นข้อเท้าอักเสบนะครับ และต้องการที่จะกลับไปเล่นกีฬา หรือใช้ชีวิตตามปกติ ในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำ4ข้อที่ต้องรู้ก่อนที่จะกลับไปเล่นกีฬาได้ตามเดิม หรือใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับสำหรับในกลุ่มของบุคคลที่จะ return to sport หรือว่ากลับไปเล่นกีฬา หรือกลับไปใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องใช้ข้อเท้าเยอะหลังจากการอักเสบของเอ็นรอบข้อเท้าเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็จะขอแบ่งเป็นหลักๆ 4 อย่างนะครับ เพื่อเตรียมตัวหรือว่าทำไปด้วยตอนที่กลับไปเล่นกีฬาหรือว่ากลับไปทำงานหนักนะครับ 1 คือการฝึก balance หรือการฝึกป้องกันการล้มซ้ำนะครับหรือเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า proprioception training นะครับ เพื่อป้องกันการล้มซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเราล้มซ้ำอีกทีหนึ่งการบาดเจ็บเนี่ยจะรุนแรงกว่าเดิม เพราะว่ากล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักสำคัญคือการฝึกเพื่อป้องกันการล้มซ้ำนะครับ พอหลังจากการฝึกตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ฝึกควบคู่ไปด้วยคือการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบข้อเท้านะครับ และการฝึกความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อรอบข้อเท้านะครับ ถ้าเรามีความแข็งแรงและความยืดหยุ่นเพียงพอของกล้ามเนื้อรอบข้างข้อเท้าแล้วเนี่ย การบาดเจ็บก็จะเกิดได้ยากนะครับ เพราะว่าเรามีความยืดหยุ่นและความแข็งแรงเนี่ย กล้ามเนื้อเราจะป้องกันข้อเท้าเราได้ดีนะครับ อันที่ 4 คือการป้องกันการอักเสบเรื้อรัง หรือว่าการอักเสบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ของเอ็นรอบข้อเท้าที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ในกลุ่มนี้อาจจะเป็นในกลุ่มของการ ฝึกยืดก่อนลงแข่งขัน หรือการประคบร้อนหรือเย็นในกลุ่มตอนที่เราจะต้องใช้ในกรณีนั้นๆนะครับ หรืออาจจะใช้ในกลุ่มอุปกรณ์ล็อกข้อเท้า หรือว่าพันข้อเท้าในขณะเล่นกีฬา หรือในขณะที่ต้องทำงานหนักๆ เพื่อป้องกันการอักเสบซ้ำเรื้อรังจนทำให้เกิดข้อเท้าเราอักเสบได้อีกนะครับ ก็จะเป็น 4 ข้อหลักๆ ที่เราจะต้องฝึกหรือว่าปฏิบัติเป็นกิจวัตรเพื่อป้องกันการอักเสบและไม่ให้อาการของข้อเท้า อักเสบของเราเนี่ยเกิดซ้ำได้อีกนะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการเอ็นข้อเท้าอักเสบ แล้วต้องการที่จะกลับไปเล่นกีฬาได้ตามเดิมนะครับ ลองดู 4 ข้อที่ควรรู้นี่ก่อนนะครับ ส่วนท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ส่วนถ้าหากว่าสะดวกทางไลน์หรือต้องการปรึกษา สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ วิธีการแอดไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot เลยครับ แต่ว่าถ้าหากสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ